โอ้ย เฮ้ย บ่าย 3 นี่ยาย งานเข้าอีกแล้วเฮา แม่นหยังล่ะนี่ แก่สายยางมา แผ่นโซลาร์เซลล์หั่นตั๊ว สายยางบ่ฮอด ลากสายยางหดต้นไม้หั่นตั๊ว กลางแดดกลางงาย หลบหน้าหลบหลังอยู่นี่ นี่ นี่ เบิ่ง นี่แหละคืองานของเรานี่ เราเห็นบ่นี่ แก่ไปแก่มาอยู่นี่ นี่ กำลังหดต้นบักส้มอยู่ สายยางก็บ่ฮอดดอก เอามาแค่นี้แหละยายนะ แล้วก็สิเปลี่ยนหม่องไปเรื่อยๆ สายยางก็บ่ถึง เฮ็ดงานกลางแดดกลางหยังก็เวียนอยากนอนละพ้องกันนี่ยายนี่ ตัวช่วยที่จะช่วยเราได้ก็คือนี่ เขาเอิ้นว่าออยล์หอม ออยล์หอม 15 กลิ่น เป็นของแบรนด์ไอยเรศ ยาย เป็นแบบบ้านเครื่องหอมไทยโบราณนี่ สูดดมกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ อันดับแรกก็คือหอม หอมกลิ่นดอกไม้ นั่นจะเป็นกลิ่นหอมของดอกซ่อนกลิ่น นี่เป็นแบบกลิ่นหอมของดอกไม้ไทย หรือว่าดอกไม้ร่วมสมัยทั้งลาเวนเดอร์ กุหลาบ ดอกซ่อนกลิ่น ชมนาบ นี่เบิดยาย มันมีกลิ่นหอมแบบหอมแบบของดอกไม้ไทย มันจะบ่เย็นธรรมดา มีเย็นด้วย หอมด้วย ชื่นใจ เป็นขนาด 7 ซีซี พิกัดในตะกร้ายายไปสามารถเลือกกลิ่นได้ยาย